สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาหุงข้าว ดิฉันจะหุงข้าว2ถ้วย โดยใช้ถ้วยกาแฟในการตวงข้าวนะคะ เมื่อเราได้ปริมาณข้าวสารที่เราต้องการจะหุงแล้ว ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการซาวข้าวค่ะ การซาวข้าวหรือการล้างข้าวมีความสำคัญคือ เพื่อขจัดเศษฝุ่น สิ่งสกปรก และก็คัดแยกสิ่งแปลกปลอม อย่างเช่นก้อนหินก้อนกรวดที่อาจจะมากับข้าวสารนะคะ วิธีการนี้จึงเป็นความสำคัญอย่างมากค่ะ แต่บางบ้านก็ไม่ซาวข้าวก็มีนะคะ เมื่อซาวข้าวได้น้ำซาวข้าวเช่นนี้ ดิฉันไม่เททิ้งให้เสียประโยชน์นะคะ ดิฉันจะจ่งเอาไว้แล้วก็นำไปรดน้ำต้นไม้ในภายหลังค่ะ ดิฉันจะซาวข้าวแค่2น้ำนะคะ เพราะอยากจะให้ยังมียางข้าวหลงเหลืออยู่บ้างค่ะ เพื่อจะได้ข้าวที่นุ่มนิ่มแล้วก็ไม่ร่วนจนเกินไปนะคะ หลังจากซาวข้าวเสร็จแล้วก็เทน้ำออกนะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ ถึงขั้นตอนสำคัญในการหุงข้าวนะคะ ก็คือการตวงน้ำค่ะ หลายท่านจะบอกว่าให้ใช้นิ้วชี้ นิ้วนาง นิ้วกลาง นิ้วก้อยในการตวงวัดน้ำนะคะ แต่ดิฉันมีวิธีที่ดีกว่านั้นค่ะ สูตรของดิฉันก็คือ หากคุณใช้ข้าว1ถ้วย ต้องใช้น้ำ1ถ้วยครึ่งนะคะ วันนี้ดิฉันหุงข้าว2ถ้วย จึงใช้น้ำ3ถ้วย เข้าใจง่ายใช่ไหมคะ ไม่ว่าคุณจะใช้ถ้วยตวง ถ้วยกาแฟ หรือแก้วอื่นๆ หากคุณใช้สูตรนี้ในการหุงข้าว รับรองว่าข้าวของคุณจะหุงสุกและไม่แฉะแน่นอนค่ะ และอย่าลืมเช็ดก้นหม้อก่อนเริ่มต้นการหุงข้าวนะคะ วิธีการนี้จะช่วยยืดอายุเครื่องใช้ไฟฟ้าที่แสนดีของพวกเราค่ะ หลังจากนั้นก็กดปุ่มเริ่มการหุงข้าวได้เลยค่ะ ระยะเวลาในการหุงก็ขึ้นอยู่กับหม้อหุงข้าวของท่านนะคะ บ้านดิฉันใช้หม้อหุงข้าวขนาดเล็ก Minimal and Functional การหุงจึงใช้เวลาเพียง 30 นาทีเท่านั้นค่ะ ข้าวหุงสุกแล้ว ด้วยสูตรนี้ข้าวของท่านจะยังนุ่ม แล้วก็เป็นเม็ดที่สวยงามนะคะ ข้าวสวยร้อนๆแบบนี้ทานกับกับข้าวอะไรก็อร่อยนะคะ หากท่านทานไม่หมด ดิฉันแนะนำให้เก็บข้าวที่คลายความร้อนแล้ว ลงในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิด และนำเข้าตู้เย็น วิธีนี้สามารถเก็บข้าวสวยไว้ทานได้อีกหลายมื้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และขอให้ทานให้อร่อยนะคะ